ได้รายงานตัวให้กับท่านหัวหน้าพรรคได้ทราบนะคะว่าท่านมาจากจังหวัดไหนนะท่านต้องขอบคุณที่ทุกท่านได้ เสียเวลาสละแรงกายแรงใจแรงทรัพย์มาเพื่อให้กำลังใจกับพรรคเพื่อไทยค่ะ
ฝันของผมเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วที่บรรลุมาแล้วเป็นเรื่องหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ย มันมีอะไรที่ยังเป็นภารกิจที่ยังค้างค้างอยู่ที่ต้องทำอีกไหม ผมตอบได้เลย มีเรื่องสำคัญที่ต้องทำอีกมาก เพราะเมื่อผ่านมา ยี่สิบ ปี การเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์เรื่องเทคโนโลยีทางด้านสุขภาพ มันทำให้เราต้องกลับมาทบทวนว่าสิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ในเรื่อง สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเนี่ย เราสามารถจะพัฒนาให้คุณภาพในการบริการของประชาชนดีขึ้นกว่านี้ไหม นอกจากนั้นบทเรียนจากโควิดที่เผชิญมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันก็บอกว่ามันมีจุดอ่อนในระบบ หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าบางจุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระบบบริการสาธารณสุขของกรุงเทพมหานคร ผมขอเริ่มต้นว่าเราจะสามารถจะทำยังไง เราจะต้องเริ่มต้นกระจายทรัพยากรสาธารณสุข ที่ยังไปไม่ได้ไกลอย่างที่ควรจะเป็น